สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ ในวันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่อง Planning and Invitation จะเป็นอย่างไรนั้นไปชมกันเลยค่ะ Planning and Invitation การวางแผนและการเชิญ เราสามารถใช้สำนวนในการถามถึงการวางแผนของการทำกิจกรรมต่างๆ มีตัวอย่างดังนี้ค่ะ Planning การวางแผน What will you do for a or an ก็คือสิ่งที่จะจัดทำนะคะ ตัวอย่างประโยคเช่น What will you do for your grandfather's birthday party? เวลาตอบนะคะ เราใช้ I will ตามด้วยกริยาฐาน และบวกส่วนขยาย จะได้เป็นดังนี้ค่ะ I will make some cupcakes and lemon juice. มาดูตัวอย่างอีกประโยคนึงค่ะ What will you do for a picnic? I will make big four sandwiches. หมายเหตุ สิ่งที่จะจัดขึ้นคือ noun ตัวอย่างคำนามที่เป็นสิ่งที่จะจัดขึ้น เช่น party งานเลี้ยง picnic ปิกนิก show งานแสดง exhibition นิทรรศการ concert คอนเสิร์ต celebration งานฉลอง Telling someone your plan การบอกกล่าวผู้อื่นเกี่ยวกับแผนการ ตัวอย่างเช่น We're going to have a an ตามด้วยคำนามนะคะ ตัวอย่างประโยคเช่น We're going to have lunch on Sunday. อีกตัวอย่างประโยคนึงค่ะ I'm going to have a an ตามด้วยคำนามนะคะ ตัวอย่างประโยคเช่น I'm going to have a good time in Paris. I'm planning a an ตามด้วยคำนามค่ะ ตัวอย่างประโยคเช่น I'm planning a trip to Europe. There is, there are, an, a ตามด้วยคำนามค่ะ ตัวอย่างประโยคเช่น There is a jazz concert in the park.
Inviting someone การเชื้อเชิญ 1. Would you like to come to the หรือ my เราตามด้วยคำนามนะคะ คำนามนั้นก็คือสิ่งที่จะจัด คุณต้องการมาของฉันไหม เรามาดูตัวอย่างประโยคนะคะ Would you like to come to my wedding celebration? ถ้าจะตอบรับการเชิญนะคะ Yes, I would. Yes, of course. Sure. หรือถ้าจะปฏิเสธ No, I wouldn't. Sorry, I can't. หรืออีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ Are you free to join us? คุณว่างที่จะร่วมกับเราไหม หรือตัวอย่างประโยคค่ะ Are you free to have dinner sometime next week? และถ้าจะตอบรับนะคะ Yes, I am. Yes, of course. Of course. Sure. หรือถ้าจะปฏิเสธนะคะ No, I am not. ข้อ 3 Can หรือ Could you come to the my ตามด้วยคำนามค่ะ หรือสิ่งที่จะจัด คุณสามารถมา ของฉันได้ไหม ตัวอย่างประโยคเช่นนะคะ Could you come to my birthday party? ถ้าจะตอบรับนะคะ Yes, I can. Yes, I could. Yes, of course. Sure. แต่ถ้าจะปฏิเสธ No, I couldn't. Sorry, I can't. ข้อ 4 Can you make to the หรือ my ตามด้วยคำนาม คือสิ่งที่จะจัดนะคะ คุณสามารถมาร่วมได้ไหม ตัวอย่างประโยคเช่น Can you make an appointment with my secretary? ถ้าจะตอบรับนะคะ Yes, I can. Yes, of course. Sure. หรือถ้าจะปฏิเสธ No, I can't. Sorry, I can't.
มาดูข้อ 5 กันค่ะ Do you want to ตามด้วยกริยาฐาน และบวกส่วนขยายนะคะ แปลว่าคุณต้องการที่จะไหม ตัวอย่างประโยคเช่น Do you want to join us? สำนวนข้อ 6 ค่ะ Would you be interested in บวก verb เติม ing แล้วบวกส่วนขยายนะคะ แปลว่าคุณสนใจไหม ตัวอย่างเช่น Would you be interested in becoming a model or an actress? มาดูสำนวนข้อ 7 นะคะ How do you fancy ตามด้วย verb เติม ing บวกส่วนขยาย แปลว่า คุณอยากไหม ตัวอย่างประโยคเช่น How do you fancy going out this evening? สำนวนข้อ 8 ค่ะ How about บวก verb เติม ing แล้วบวกส่วนขยาย แปลว่า คุณคิดว่าเป็นอย่างไร ตัวอย่างประโยคเช่น How about comparing prices before we buy it? สำหรับข้อควรจำการเลือกใช้ can could would like มีดังนี้ค่ะ ข้อที่ 1 can ใช้กับคนที่คุ้นเคยนะคะ และเป็นทางการน้อยกว่า could หรือ would like ถามความสามารถมากกว่าเชื้อเชิญ เช่น มาได้ไหม หรือทานได้ไหม ตัวอย่างประโยคเช่น Can you come to the party? ในข้อ 2 could สุภาพและเป็นทางการมากกว่านะคะ และใช้ได้ทั้งถามความสามารถและเชื้อเชิญ ตัวอย่างประโยคเช่น Could you tell me the way to the bank, please? ข้อ 3 Would หรือ would like สุภาพและเป็นทางการมากกว่า ตัวอย่างประโยคเช่น Would you like to come with us? หรือจะใช้เชื้อเชิญอย่างสุภาพ ตัวอย่างเช่น Would you please check this for me? การตอบแบบ yes no question ถ้าตอบแบบเต็มคำถามจะใช้กริยาช่วยใด ก็ต้องตอบด้วยกริยาช่วยนั้นนะคะ หลังจากที่นักเรียนได้รับชมคลิปวิดีโอออนไลน์เรื่อง Planning and Invitation แล้ว ครูจะมีแบบฝึกหัดในหนังสือเรียน English Exercise ในหน้า 116 ถึง 117 Exercise ที่ 1 ถึง 2 หลังจากที่ทำเสร็จแล้ว ให้นักเรียนถ่ายรูปหน้า 116 ถึง 117 ใน Exercise ที่ 1 ถึง 2 แต่ถ้าหากนักเรียนคนไหนไม่มีหนังสือนะคะ ให้นักเรียน print ใบกิจกรรมออกมาทำแล้วส่งมาตามแพลตฟอร์ม ตามช่องทางที่โรงเรียนกำหนดได้เลยค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ